กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังข้อเท็จจริงที่ทำให้คนไทยไม่แพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่เพราะไทย แต่เพราะนโยบายสหรัฐ จริงแท้อย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ข้อเท็จจริงที่ไทยไม่แพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่เพราะเสรีไทยช่วยสัมพันธมิตร หม่อมเสนีไม่ยื่นประกาศสงคราม ผู้สำเร็จราชการลงชื่อไม่ครบเป็นโมฆะ หรือเรื่องไม่ผ่านสภา แต่เพราะนโยบายของสหรัฐต่างหาก เป็นข้อถกเถียงกันมายาวนาน เรื่องการไม่แพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองของไทย ที่ได้ยินกันอยู่ทั่วไปคือ เพราะเสรีไทยในและนอกประเทศช่วยเหลือ สนับสนุนการทำงานของฝ่ายสัมพันธมิตร นอกจากนี้ยังมีประเด็นอื่นที่ผู้รู้ หรือผู้เกี่ยวข้องบางส่วน ได้สร้างวาทกรรมการไม่แพ้ เหตุผลที่ไทยไม่แพ้สงครามโลกจากสองกรณีคือ หนึ่ง หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีปราโมช อัครราชทูตไทยประจำสหรัฐ ไม่ประกาศสงครามกับสหรัฐ ด้วยการไม่ยื่นคำประกาศสงครามให้สหรัฐ สอง นายปรีดีพนมยงค์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้สำเร็จราชการ ขณะนั้นไม่ได้ลงนามในการประกาศสงครามด้วย นักวิชาการสองท่านคือ พันโทผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สอนศักดิ์ชูสวัสดิ์ และสัตพล วรปัญญาตระกูล เป็นผู้ค้นคว้าและเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ จึงขอสรุปย่อมารวมกันในที่นี้ ทูตไทยไม่ยื่นคำประกาศสงคราม เริ่มจากกรณีที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีปราโมช อัครราชทูตไทยประจำสหรัฐ ไม่ยื่นคำประกาศสงครามแก่สหรัฐ ตำนานเรื่องนี้เริ่มเมื่อวอเตอร์ฟิสมอริส ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานของนิตยสารนิวสวิกที่กรุงวอชิงตันดีซี ได้เขียนบทความลงในนิตยสารดังกล่าว ฉบับวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เล่าว่า หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีไม่ได้ยื่นคำประกาศสงครามให้สหรัฐ เมื่อเขาพบคอเดลฮัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทั้งที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีมีคำประกาศสงครามอยู่ในกระเป๋า อีกทั้งได้บอกฮันว่าจะไม่ประกาศสงครามต่อสหรัฐ ผมเก็บคำประกาศสงครามไว้ในกระเป๋า เพราะผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เจตนารมณ์ของคนไทย ผมจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยความช่วยเหลือของสหรัฐ ต่อมาหม่อมหลวงราชวงศ์เสนีได้กล่าวถึงเรื่องนี้อีกหลายวาระด้วยกัน เช่น เมื่อแสดงปาฐกถาเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกา ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดังนี้ เช่นตอนรัฐบาลทางบ้านประกาศสงคราม ได้มีคำสั่งไปด้วยว่าให้นำความไปแจ้งที่กระทรวงการต่างประเทศอเมริกัน ข้าพเจ้านำสำเนาโทรเลขไปให้เขา แต่บอกกับเขาว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมเป็นตัวแทนประกาศสงครามกับอเมริกัน เพราะไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน ที่จะเป็นเหตุถือประกาศสงครามกันได้ ทางกระทรวงการต่างประเทศของเขาก็ใช้วิธีนอกตำรับอย่างเดียวกับเรา บอกว่าเมื่อทูตผู้แทนไม่ยอมประกาศสงครามเป็นทางการ เขาก็ไม่รับรู้และไม่ประกาศสงครามกับไทยเป็นทางการ เรื่องจึงลงเอยง่ายๆดังนี้ โดยไม่ได้นึกฝันว่าจะง่ายถึงเพียงนี้ นอกจากนั้นหม่อมหลวงราชวงศ์เสนียังเล่าเรื่องดังกล่าวแก่คนในครอบครัวทราบ และเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ทั้งยังปรากฏในชีวลิขิต หนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพของตนเองว่า รัฐบาลไทยสั่งให้ปู่ประกาศสงครามกับสหรัฐ แต่ปู่เห็นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่มีต่อกันมาช้านาน ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เป็นเวลาหนึ่งร้อยกว่าปี อเมริกามีแต่ความเมตตาอารีให้ความช่วยเหลือคนไทยตลอดมา แต่ญี่ปุ่นยกทัพบุกเข้าเมืองไทย เราต้องแพ้สงครามญี่ปุ่น ซึ่งเป็นศัตรูกับอเมริกา จู่ๆรัฐบาลไทยก็สั่งให้ปู่ประกาศสงครามกับอเมริกา ปู่จึงทำไม่ได้ และไม่ยอมประกาศสงคราม ขณะนั้นปู่ห้ามน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันออกมาคลอตา ไม่ถึงกับไหล ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่ไม่เคยเสียน้ำตาอย่างนี้ ต่อมาก็มีผู้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับตำนานของหม่อมหลวงราชวงศ์เสนี ได้แก่ นายปรีดีพนมยงค์ จูดิสโต และอี บรูซเลโน สองคนหลังนี้เป็นนักวิชาการชาวตะวันตก นายปรีดีพนมยงค์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยให้เหตุผลไว้สามประการได้แก่ หนึ่ง รัฐบาลส่งคำประกาศสงคราม ผ่านกงสุลสวิสประจำประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐ ตามธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศไปแล้ว จึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องส่งทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีอีก กรณีอังกฤษก็ไม่มีการส่งผ่านทางสถานทูตเช่นกัน ทั้งนี้นายปรีดีพนมยงค์ยกจดหมายของหลวงภัทรวาทอดีตเลขานุการสถานทูตไทยที่กรุงลอนดอนในเวลานั้นมายืนยันว่า สถานทูตไทยหรืออัครราชทูตไทยไม่ได้รับคำประกาศสงครามจากไทย แต่ทราบข่าวการประกาศสงครามของไทยจากวิทยุ บี บี ซี สอง ในระหว่างสงครามไม่มีการติดต่อทางไปรษณีย์ระหว่างไทยยุโรปและสหรัฐ ไม่ว่าทางอากาศหรือทางทะเล จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการส่งคำประกาศสงครามไปยังทวีปเหล่านั้น สาม คนไทยในเวลานั้นได้ยินอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐหรือหม่อมหลวงราชวงศ์เสนีประกาศผ่านวิทยุอยู่เสมอตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ว่า จะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไทยดังนี้ จึงไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลจอมพลป.จะต้องส่งคำประกาศสงครามไปให้หม่อมหลวงราชวงศ์เสนี ทั้งที่รู้ดีว่าทูตไทยไม่ภักดีต่อรัฐบาลแล้ว ส่วนนักวิชาการชาวตะวันตกคือสโตและเลโนตรวจสอบความถูกต้องของตำนานดังกล่าวจากเอกสารของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เลโนนักวิชาการชาวอเมริกันยืนยันว่าหม่อมหลวงราชวงศ์เสนียื่นคำประกาศสงครามให้แก่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่ไม่ได้ยื่นให้ฮันเพราะเวลานั้นฮันไม่ได้อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีแต่ไปพักฟื้นจากอาการป่วยที่มณฑลรัฐฟลอริดาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเวลานานสามเดือน เลโนอ้างบันทึกที่สถานทูตไทยประจำสหรัฐ มีถึงกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ลงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ในบันทึกที่เรโนอ้างเป็นหลักฐานนั้น หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีเล่าย้อนหลังเหตุการณ์เมื่อได้รับคำประกาศสงครามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ว่า ทั้งๆที่ข้าพเจ้าปฏิเสธระบอบปกครองแบบพิบูลไปแล้วพิบูลยังบังอาจสั่งให้ข้าพเจ้าส่งคำประกาศสงครามให้กับรัฐบาลสหรัฐ ข้าพเจ้าระบุไว้ในบันทึกวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งยื่นต่อกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐว่า ข้าพเจ้าจะไม่รับรู้คำประกาศสงครามนั้น ส่วนสโตนักวิชาการชาวอังกฤษสรุปว่าถ้าพูดอย่างเคร่งครัด เรื่องที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีอ้างว่าเก็บคำประกาศสงครามไว้ในลิ้นชักไม่ได้ยื่นคำประกาศสงครามให้สหรัฐไม่เป็นความจริงสโตอ้างหลักฐานเป็นบันทึกของสถานทูตไทยประจำสหรัฐที่มีถึงกระทรวงการต่างประเทศ ลงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ผู้เขียนพบบันทึกลงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ณสำนักจดหมายเหตุแห่งชาติสหรัฐอเมริกาณมณฑลรัฐแมริแลนด์ยืนยันว่าสถานทูตไทยประจำสหรัฐโดยหม่อมหลวงราชวงศ์เสนีได้ส่งคำประกาศสงครามของไทยให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจริง แต่ก็แสดงเจตนาว่าไม่ใช่เป็นการประกาศสงครามกับสหรัฐบันทึกดังกล่าวลงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ระบุว่า สถานทูตไทยขอส่งโทรเลขที่ได้รับในวันเดียวกันนั้นให้ทางสหรัฐ ซึ่งส่งมาจากสถานทูตไทยที่กรุงลิสบอน โปรตุเกส เนื้อหาของโทรเลขเป็นคำประกาศสงครามของไทย พร้อมคำสั่งของกระทรวงการต่างประเทศไทยให้สถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีแจ้งเรื่องดังกล่าวให้รัฐบาลสหรัฐทราบอย่างเป็นทางการ โดยให้แจ้งด้วยว่า รัฐบาลไทยได้ส่งคำประกาศสงครามให้สหรัฐผ่านทางรัฐบาลสวิส ซึ่งดูแลผลประโยชน์ของสหรัฐในประเทศไทยด้วย บันทึกตอนท้ายยังกล่าวปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสั่งในโทรเลขว่า ไม่ต้องกล่าวก็ได้ว่าสถานทูตไทยไม่ใส่ใจกับโทรเลขดังกล่าวเลย มูลเหตุที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีแจ้งเรื่องประกาศสงครามให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐทราบนั้น หม่อมหลวงเสนีกล่าวว่าเพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐเข้าใจผิดและไม่สนับสนุนกระบวนการเสรีไทย นี่เป็นหลักยืนยันว่าหม่อมหลวงราชวงศ์เสนียื่นคำประกาศสงครามให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจริง แม้ในทางปฏิบัติจะเป็นการส่งก็ตาม ขัดกับตำนานที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีว่าไม่ได้ยื่น กล่าวโดยสรุปก็คือ หลังจากสถานทูตไทยได้รับโทรเลขประกาศสงครามและบันทึกดังกล่าวเสร็จในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีอาจไปพบกับฮันพร้อมกับบันทึกดังกล่าวแต่ปฏิเสธที่จะประกาศสงครามกับสหรัฐและไม่ได้ยื่นบันทึกที่นำไปด้วยต่อมาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จึงส่งบันทึกดังกล่าวให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ผู้สำเร็จราชการลงชื่อไม่ครบหรือไม่ผ่านสภา กรณีที่สองคือ นายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้สำเร็จราชการนั้นไม่ได้ลงนามในการประกาศสงคราม ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จึงถือว่าประกาศไม่สมบูรณ์มีผลเป็นโมฆะนายทวีบุญยเกตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นได้บันทึกไว้ด้วยตนเองว่าประกาศสงครามนี้จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการก่อนแล้ว จึงส่งไปให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในขณะนั้น ซึ่งมีอยู่สามคนด้วยกัน คือ หนึ่ง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา สอง เจ้าพระยาพิชเยนทรโยธิน และ สาม นายปรีดีพนมยงค์โดยในวันประกาศสงครามนั้นตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และเป็นวันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นพิเศษด้วย พอเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาได้มีเจ้าหน้าที่มารายงานนายกรัฐมนตรีว่า คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีอยู่ในกรุงเทพเพียงสองท่านเท่านั้น คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพยอาภากับพลเอกเจ้าพระยาพิชเยนทรโยธิน ส่วนนายปรีดีพนมยงค์ไม่ได้อยู่ในพระนครทราบว่าไปต่างจังหวัด คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จึงลงพระนามและลงนามเพียงสองคนเท่านั้น จะลงนามครบทั้งสามคนเกรงว่าจะประกาศให้ทันเที่ยงของวันนี้แต่ประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้มีรับสั่งว่าให้ประกาศชื่อนายปรีดีพนมยงค์ลงไปก็แล้วกัน แม้จะไม่ได้ลงนามก็ตามท่านจะทรงรับผิดชอบเอง และนี่คือประเด็นที่มาการตีความประกาศสงครามเป็นโมฆะซึ่งนับเป็นการตีความที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงที่มีอยู่ และขัดแย้งกับหนังสือนายกรัฐมนตรี ที่ ส จุดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสาม ทับสองสี่แปดสี่ ลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรื่องการตั้งซ่อมผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพิ่มเติมถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยใจความตอนหนึ่งในหนังสือดังกล่าวมีความดังนี้ มีข้อตกลงกันว่าในการลงมติวินิจฉัยข้อปรึกษานั้น ให้ถือเอาเสียงข้างมากเป็นประมาณและการลงนามในเอกสารราชการนั้นให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อย่างน้อยสองท่านเป็นผู้ลงนามตามประกาศสภาผู้แทนราษฎร ลงวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นั้น จากเอกสารข้างต้นจึงสรุปได้ว่าการลงพระนามหรือลงนามโดยคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สองคนหรือสามคน ไม่ใช่เหตุที่ทำให้ประกาศสงครามเป็นโมฆะได้ แต่ประกาศสันติภาพอ้างว่าประกาศสงครามของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะเพราะฝ่าฝืนขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และกฎหมายบ้านเมืองนั้นแท้จริงมาจากเหตุที่ว่าการประกาศสงครามนั้นอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาตรา ห้าสิบสี่ พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการประกาศสงครามทำหนังสือสัญญาสันติภาพสงบศึก และทำหนังสือสัญญาอื่นๆกับนานาประเทศ การประกาศสงครามนั้นทรงทำต่อเมื่อไม่ขัดแก่บทบัญญัติแห่งกติกาสันนิบาตแห่งชาติหนังสือสัญญาใดๆมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตสยามหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามสัญญาไซท่านว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร หากนักกฎหมายอย่างนายเดือนบุญนาคและนายไพโรจน์ชัยนามอธิบายหลักการของมาตรา ห้าสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไว้โดยมีข้อประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้คือการประกาศสงครามและการสงบศึกเป็นของคู่กันรัฐธรรมนูญให้อำนาจประกาศสงครามแก่พระมหากษัตริย์ก็ให้อำนาจในการทำสัญญาสันติภาพไปด้วยกันเป็นธรรมดา นอกจากนี้ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์ประกาศสันติภาพมีผลให้ประกาศสงครามของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามต่อประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเป็นโมฆะ โดยรัฐบาลได้เสนอประกาศสันติภาพต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อลงมติให้ความเห็นชอบกับการประกาศดังกล่าวซึ่งคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ดังนั้นจึงพออนุมานได้ว่า เหตุที่ประเทศไทยไม่เป็นผู้แพ้สงครามเพราะประกาศสงครามเป็นโมฆะ เนื่องจากประกาศสงครามไม่ผ่านสัตยาบันและให้ความเห็นชอบโดยสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบสอง วรรค แปด ว่าการให้ความเห็นชอบแก่หนังสือสัญญาตามความในมาตรา เจ็ดสิบหก ต้องกระทำในที่ประชุมร่วมกันของสภา และมาตรา เจ็ดสิบหก บัญญัติไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระอำนาจในการทำหนังสือสัญญาสันติภาพสงบศึกและทำหนังสือสัญญาอื่นๆกับนานาประเทศ หนังสือสัญญาใดมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามสัญญาต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาสาเหตุให้สหรัฐไม่ประกาศสงครามตอบไทย กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ข่าวการประกาศสงครามของไทยจากสื่อวิทยุและหนังสือพิมพ์ไม่นานหลังจากไทยประกาศสงครามได้เพียงหนึ่งวันเป็นอย่างช้าที่สุดคือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อีกสองวันต่อมาแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ประธานาธิบดีสหรัฐได้ตัดสินใจไม่ประกาศสงครามตอบไทยตามที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเสนอหรือราวสองสัปดาห์ก่อนหน้าที่หม่อมหลวงราชวงศ์เสนีจะได้รับคำประกาศสงครามจากกระทรวงการต่างประเทศไทยเสียอีก การตัดสินใจของสหรัฐดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายเดิมของรูสเวลต์ที่มีมาตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังจากประเทศเล็กๆในยุโรปได้แก่โรมาเนีย อังการี และบัลแกเรีย ประกาศสงครามหรือมีสถานะสงครามกับสหรัฐ แต่สหรัฐไม่ประกาศสงครามตอบเพราะถือว่าประเทศเหล่านั้นถูกเยอรมนียึดครองและประกาศสงครามเพราะถูกกดดัน และไม่จำเป็นต้องทำอะไร กรณีประเทศไทยสหรัฐจึงถือนโยบายเดียวกันนั้น คือไทยประกาศสงครามเพราะถูกกดดันจากการถูกญี่ปุ่นยึดครองสรุปได้ว่าสงครามโลกครั้งที่สองการพบหรือไม่พบกันระหว่างหม่อมหลวงราชวงศ์เสนีกับฮัน การแจ้งหรือไม่แจ้ง การยื่นหรือไม่ยื่นคำประกาศสงครามของสถานทูตไทยให้กับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ไม่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจของรัฐบาลสหรัฐ ที่จะไม่ประกาศสงครามตอบไทย ในทำนองเดียวกัน การลงนามของผู้สำเร็จราชการไม่ครบทั้งคณะ หรือการประกาศสงครามที่ไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร มีผลให้ประกาศดังกล่าวเป็นโมฆะหรือไม่ ก็เป็นเรื่องภายในประเทศไทย ทั้งหมดนั้น ในเวทีนานาชาติไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้ไทยไม่แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง หากประเด็นอยู่ที่สหรัฐตัดสินใจไม่ประกาศสงครามตอบไทยต่างหาก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา เว็บไซต์ศิลปะแม็ก ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ